สวัสดีครับผมวันนี้มาที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับบังเอิญผ่านมาแถวนี้ก็เลยมาแวะเยี่ยมเยือนพี่หนุ่มนะครับพี่หนุ่มขายอะไรอยู่ที่ไหนนะพี่
ขายอาหารตามสั่งอยู่ปั๊มบางจากโพพยาครับ
ครับผมก็พี่หนุ่มมารถไปติดระบบไฮโดรเจนหรือเอื้อนออนทัวร์มาสักระยะเท่าไหร่แล้วพี่
น่าอยู่ประมาณ หลายเดือนเนาะ
น่าจะใกล้ปี
อืม
น่าจะใกล้ปีได้จะถึงปีแล้วประมาณนี้แหละ ครับหลังติดมาแล้วผลตอบรับอัตราประหยัดเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีนะ มันก็ มัน save กระเป๋าตังค์เราอะ
<laughs> จากเดิมๆนี่ถ้าเป็นคิดเป็นกิโลจากเดิมๆต่อน้ำมัน1 ลิตรเนี่ยที่มันเพิ่มไปสักประมาณเท่าไหร่
เมื่อก่อนที่ใช้อะน่า1,000อะวิ่งได้ ไม่เกินอาทิตย์อะ
ครับ
ได้แค่นั้นแหละ
ได้แค่นั้นนะไม่เกินอาทิตย์หลังจากติดมามันเพิ่มได้สักประมาณกี่วัน
ก็เกือบ10 วันขึ้นอะ
ครับ ก็จาก7 วันเพิ่มเป็น10 วันเนาะ
10 วันขึ้น
การ ใช้งานมันมีผลกระทบอะไรทำให้เครื่องยนต์เสียหายบ้างไหมครับ
ไม่มีนะ
ครับก็พี่น้องท่านสมาชิกครับผ่านไปผ่านมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแยกโพพยาปั๊มบางจากใกล้ๆแยกโพพยาก็แวะมาอุดหนุน ได้ นะครับอาหารตามสั่งอยู่ในปั๊มเลยขายมานานหลายปี
5-6 ปีแล้ว
5-6 ปีครับผมก็ขอบคุณพี่หนุ่มครับที่ใช้บริการแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นในระบบเอื้อนออนทัวร์
ครับผม